เรารู้มานะคะว่าเวลาแสดงหลังเวทีเนี่ยนะคะคณะสอนรามเขาจะมีการตั้งโต๊ะบูชาครู แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบฉ่ำมาก วันนี้สามแซ่บนะคะ ก็เลยขอเอาความลับสุดปังอันนี้นะคะ มาที่นี่เลยเดี๋ยวเราย้ายไปมูกันตรงนู้นดีกว่าค่ะ
จะมีเศียรพ่อแก่ครับ แล้วก็จะมีกุมารทอง
ค่ะ
มีผ้ายันองค์พ่อจตุคามรามเทพก็มี
อืม
ก่อนที่เราจะทำการแสดงก็จะมีทำพิธีโหมโรงสาธุการ
ค่ะ
การบูชาครู ก่อนจะออกแสดงก็จะต้องมีการจุดธูปไหว้เก้าดอกครับ
ค่ะ
และระหว่างที่เราแสดงอยู่นะครับธูปหมดดอกไม่ได้นะ เราต้องจุดต่อธูปตลอด
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ อันนี้คือความเชื่อครับ
อ่า ขออะไรก็ได้
จริงครับ
ค่ะเคย
เคย
คือ
ขออะไรบ้างคะ
ขออะไรคะเออ
ขอเรื่องลูกป่วยครับ เข้าออกเข้าออกอย่างเงี้ยสองคนพี่น้องอะครับ จนแบบว่าหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
หมดแบบเหลือเงินติดตัวจำได้แค่แปดพันบาท ก็เลยมาขอพ่อบอกว่า
อืม
พ่อขอให้ลูกหายป่วย แล้วก็ขอให้มีเงินไหลมาเทมาให้เอาเงินไปรักษาลูกได้
อืม ค่ะ
สรุปแล้วมีคนใจดีที่ว่าไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อยู่ดีๆเขาโอนเงินเข้ามาให้หนึ่งแสนบาท
ค่ะ
หนึ่งแสนบาทก็เลยมีเงินรักษาลูก แล้วก็เลยกลับมาไหว้พ่อ
ค่ะ
กลับมาไหว้พ่อแล้วบอกว่าจะเอาเงินตรงนี้ไปรักษาลูก
ค่ะ
แล้วก็จะเอาไปลงทุนขายของด้วย
ค่ะ
คือพ่อเขาให้จริงๆอ่ะให้มากๆเลยอ่ะ
จริง
อืม
เออ
แล้วนุ่นนะคะเคยเจอปาฏิหาริย์ไหมคะจากพ่อแก่
อ๋อพ่อแก่ค่ะก็ตอนนั้นพ่อผ่าตัดกระทันหันเลยค่ะกระเพาะทะลุหนูก็ยกมือร้องไห้ด้วยแล้วก็ขอแบบหนูขอแบบให้พ่อรู้สึกตัวได้ไหมเพราะหนูอยู่ไกลให้พ่อฟื้นให้พ่อรู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สรุปแล้วหมอก็โทรมาอัปเดตตลอดว่าพ่อรู้สึกตัวแล้วนะ
อ
อืม
อืม
รู้รู้รู้สึกตัวแล้วนะ
ื ม
รู้สึกตัวแล้วแล้วเขาก็เหมือนความเจ็บเขาว่ามันเบาเขาบอกว่าเบาลงนะหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยอมให้ผ่าตัดเองเลยเซ็นเองเลย
เซ็นเอง
โอ้ก็เลย
แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบลิเกอยู่หน้าเวทีเยอะมากเลยครับ เสียงเหมือนผ้าใบทะลุอะครับดังปุ๊อย่างเงี้ยแบงค์อยู่หลังเวทีอะทุกคนได้ยินหมด
ค่ะ
แล้วก็มองไปที่มุมเวที ปรากฏว่ามันเป็นลูกกระสุนปืนนะครับ
อุ้ย
คือมีท่านผู้ชมนั่งอยู่ด้านล่าง แล้วเหมือนแบบขาเก้าอี้เขาหัก และปืนลั่น แต่วิถีกระสุนมันกลับแบบ
ได้
คนดูจะต้องต่ำ
สมมตินี่คือหน้าเวทีครับ
คนดูจะต้องต่ำกว่าอยู่แล้ว
แต่ว่ามันมันแบบมันมันเฉียงขึ้นผ้าใบอะครับนะซึ่ง
ก็คือมันมันผิดมันผิดวิถีใช่ไหม
มันผิดวิใช่
อืม
ใช่
ครับ
อืม
ตั้งก็คุ้มครองให้ทุกคน
ใช่ครับก็ดีที่ไม่มี
อืม
ปลอดภัย
ใครได้รับบาดเจ็บครับ
อืม
ท่านผู้ชมด้านล่างก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ลิเกเนี่ยเขามีกฎทำอะไรได้หรือหรือห้ามทำอะไร
หลักๆเลยก็ห้ามใส่รองเท้าผ่านหน้าพ่อแก่ อย่างเวทีลิเกครับ ถ้าเราเอาเศียรพ่อแก่มาตั้งปุ๊บตรงโต๊ะประลัมพิธีครับ ทุกคนห้ามใส่รองเท้าเดินผ่านหน้า
อื
ห้ามเลย แล้วก็ห้ามนั่งกอดเข่า
ม
จะเหมือนเป็นคนคนอมทุกข์ คนมีความทุกข์นั่งกอดเข่าบนโรงลิเก
อืม
แล้วก็ห้ามเอามะไฟขึ้นมาบนโรง
เอาไฟ
จะเกิดการทะเลาะวิวาทกัน
แมวอีก
แมวหมา
ห้ามแมวพวกสัตว์เดรัจฉานอะไรอย่างเงี้ยครับ
แมว
เหรอ
ไม่ได้เลยครับ
ใช่ก็ห้ามนำขึ้นมาบนโรงเหมือนกันครับ และอาจจะมีมากกว่านั้นด้วย
ทู
แต่ว่าแบงค์อาจจะรู้ไม่หมดครับ ต้องถามแบบว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่